สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดวรเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปตามแนวทางของพ่อเม้า.คนพิเศษนะครับ ตามหาจน ลาจังจังพ่อนะครับ เมื่อนี้ก็ปล่อยไม้แล้วงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดนะครับ เพิ่นสิปล่อยมาได้ยังไงตามไปฟังนำกันนะครับเข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าได้ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ไปเจออยู่หน้าวัดเพิ่นเขียนให้แถวแรกเลย เป็นหกหนึ่งสามเลขออกสามหนึ่งลางนะคะ
ครับไม่ได้
นะคะงวดนี้เป็นวันพระจังได้ก็บังเอิญมา
เออ เออ
เอาตัวคิวๆแล้ว
พ้อกันค่ะ
เออ
บ่ได้นัดหมายเด้อค่ะ
มาไว้
มันออกมาอยู่สามมือสี่มือนี่หมู่บ้านบ่เห็นงาน
อื ม
เออ
เออเมีย
มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานไสบ่ค่ะ เดี๋ยวขาพอเฮงก็ได้พอเฮงกำลังลงรถ
เออ เออไป
แหมไหว้ครูอยู่
<coughs> ขันเพิ่นว่าไงก็
คือว่าสิลงรถได้
เมีย
เดี๋ยวเด้อค่ะ
แต่มันเจ้าอยู่นะเนี่ย
ให้อยู่ค่ะ
เออเออ
ค่านมน่ะ
เออขนม
มื้อนี้บ่มีงานไสแม่นบ่
เนี่ยเออบ่มีแต่ว่าก็ได้เงินแล้วก็สิกลับไป ไปหน้าอยู่
อืมเห็นพ่อเมา
แล้ว
ว่าสิซื้อเกี่ยวจังหวง
มือได้อันนั้น
เกี่ยวไปหยังพ่อ
เอาไว้ใช้
แล้ว
เมา
แมวนะ
ไปทาเกี่ยวเขา
ไว้ใช้แมวก็คุยได้
อู้อีกโดนซั่วสิได้เกี่ยวข้าวข้าวหัวตะหว่านอีกตั้งหลายเดือนสิเอา
<laughs> เกี่ยวเข้า
เออ
จักดวงเกี่ยวสิซื้อมาให้
เกี่ยวสองดวงนะเพราะละดวงก็เอาคนนี้เล็กก็
ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวบ่ค่ะ
เอาคนนี้
อืม
ว่าเขียวมีเจ้านี้เลยมีบุตรบ่ใครไฟเลย
บ่มันมานำ
บ่ค่ะ
เออเออ เราของอันนี้มึงถึงนะพอบอกนั่นเนี่ย มันสิไปไปคุย
ไปน้ำหายแห้งสันติ
บ่ได้ยาก
บ่หนูมาบ่ได้
แต่ว่า
บ่คิดว่าแล้วบ่คิดว่าสิมาพ้อพ่อเมาอยู่นี่เด้
เรามาสองเที่ย
มันบ่ได้บ่ได้ไหน
มือว่านหรือมือก้อนนี่
มันเป็น
เออ
เพิ่นมา
วันพระหนูก็ว่าแนมหาอยู่มาฮอดวัด
เออของของเจ้า
บ่คิดว่าเลามาอยู่นี่
เออมือก้อนนี่ล่ะ
เออผู้ขอผู้ขอจีบที่ดอก
มาแต่โดนแล้วบ่ค่ะ
เออมาฟังเมื่อหันละ
กินข้าวไปนี่
ที่เขาก็
บ่เอาขนมให้กิน
เออขนมไปกินว่าไง
อื
อืม
ทำเรื่องสูบยาก็มีอยู่
ม มื้อนี้บ่มีงานแม่นบ่
เออ มีบ่มีงาน มามันรักเสียมก็ นั่นอยู่
งวดที่ผ่านมานี่หนูหาจั่งใดก็บ่พ้อพ่อเมาได้ยินข่าวว่าไปเขียนให้อีกช่องหนึ่งสามศูนย์พุ่นน่ะเลขออกศูนย์สาม
เออ เออคืออย่างนั้นจังอยู่เออ
งวดนั้นเขียนให้หนูอยู่หน้าวัดหนูขับมอไซค์มาเขียนให้หกแถวแรกมันเป็นหกหนึ่งสามเนาะเลขออกสามหนึ่งล่าง
เออ เออเออ
สุดยอดอีหลี
ชักเป็นราง
งวดนี้ฝันไป
แต่ว่ายี่สิบแปดสามสิบเอ็ดน่ะเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นพักจังน้อย
อืม
อ่ะแต่ว่ากัน
สิให้เขียนให้เด้บัดนี้เดี๋ยวสิให้ค่ากับข้าวค่านมเด้อ
เออ เออเออเจ้าเออเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่า
นี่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 หนูเขียนวันที่ให้แล้ว
แดง
อันนี้มันเป็นงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดหนูเขียน
เออ เออ
อ่าซื้อพ่อเมา้.คนพิเศษ แล้วเวลาพ่อเมาเขียนเลขเขียนแถวลงมานี่เด้อค่ะ
เออ
อันนี้อ่ะ
เออ
แล้วตัวใดมันจะออกวงกลมให้พร้อม
เออ คนรู้เกี่ยวไปแล้วเนาะ
มือหนูเลยอันนี้มันแล้วค่ะ
อืม บ่ต้องบอกเขียนให้เลยเออ
เอออีหลีบ่ได้หาเล่าง่ายๆเด้อค่ะคนพิเศษเพิ่น
เออ
เออ
ย่างดูนะคะ
เออ
เออเออมาเออ
เพิ่นนั่งดูกันเพิ่นอยากกินน้ำเพิ่นจังมาเพิ่น
เออ
เออมาเออ
มาสุดก่อนตามหาบ่เห็นไหม
เออ
อันนี้พ่อตัว
ไปได้เฮ็ดหยังอยู่เนาะอัดรถคือได้
ท่านได้ออกมาอยู่
เออ
อัดยากแท้
ท่านได้
เออ
บ่แม่นอยู่นี่เด้อคุณอยู่สงขลาพุ่น
นี่
หนูเว้าไปซื้อจักเลาสิมาฮอดยามใด
สองเก้าศูนย์หกกันบาท ถึงหยิบได้ ไปสองร้อยเก้าสิบมันนะ
เอาเอาตัวใหญ่ๆเด้อพ่อเมาเขียนตัวใหญ่ๆตัวใดที่จะออกวงกลมให้พร้อม
สิบบาท เก้าสิบบาทเอ่อ เอ่อขอที
คนเขียนให้
ขอที
งวดว่าหันไปเบิ่งอีกของส่งนารวยสามศูนย์นะคะได้ออกศูนย์สาม
ว่า เอ่อ
นนทิยาหาเพิ่นบ่เจอนะคะ
ทำถึง
สังเกตดีๆคนพิเศษเขียนให้น่ะจะจะเน้นแถวแรกกับแถวที่
โอ้
เอ่อ
สองนะคะ
วัน
มาแล้วลุงเฮงมาแล้ว
เขียนหนังสือดีตัวนี้ไหม
อืมเนี่ยมือแบบแปลงมือเข้าไห่ม
ที ว่า
ถือไม่ติด
เขียนชื่อเรียนจ้ะ
เพิ่นเขียน
เออ
เอาวงให้พร้อมนะค่ะตัวใดจะออกวงให้พร้อม
อืมเออ
พ่อเมาเขียนตัวใหญ่ๆวงกลมให้พร้อมเด้อค่ะ
อย่าเขียน
อืม
มามามาเข้ามา
มุนคือตัวความได้
เออ
งวดว่าหันเขียนให้ส่องน่ารวยสามศูนย์เนาะ
อืม
เที่ยวศูนย์สามหนูเข้าไปเบิ่งคลิปแรกเลยเด้แล้วงวดนั่นเขียนให้หนูอยู่หน้าวัดหกหนึ่งสามเลยออกสามหนึ่งลางเนาะกับพ่อเมาคนพิเศษนี่แหละ มื้อนี้เป็นวันพระพอดีบังเอิญเจอกัน
เออคนมา
อืม อืม
โอ้เพิ่นเขียนคำอีหยังให้นี่
จ้ะบาลี
เขียนแล้วอ่านให้ฟังพร้อมเด้ออ่านว่าจังใดนี่
อ่านไม่ได้ดอก
โอ้เขียนหนังสือดีด้วยเนาะ
เพิ่นก็สิอ่านได้อยู่นั่นล่ะ
โอ้ยหาตัวยากคือหยังเด้อพี่น้องเพิ่นบ่ค่อยอยู่กับที่เพิ่นไป
ที่เรา
แต่ว่าเป็นตัวคอม
เรื่อย วันพระนี่เพิ่นย่างดูเด้อ
อ่า
บ่เป็นตัวความหรอกเราก็เขียนนั่น
ลองฝึก
ที่
อืม เราก็เขียน้คือเรานั่นล่ะ
โอ
อืม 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 อืมอืม อืม อืม
ซื้อน้ำจัง แป้งซื้อน้ำ
แป้งเอาไปซื้อน้ำ
ซื้อซื้อขนมซื้อนมให้มันนำ
เออซื้อ นมมา มันก็กิน ผู้เฒ่ากิน อืมอ่าน
กำลังเขียนนะคะ
ยา
วงกลมให้พร้อมเด้อตัวใดจะออก ข้างบนตัวใดข้างล่างตัวใดเขียนตัวใหญ่ๆเด้อพ่อเมา
เออ ครับ
งวดเนี่ยงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนี่
เออนี่มัน
เขียนไว้แล้วให้ลุงเฮงอ่าน
เฮ็ด เฮ็ดให้โต
อืม
ถึงถือแน่เมา ให้แม่ได้ถึงน้ำมูคนเลยด้า
เออสองเจ็ดเก้า
เอาเลย
ศูนย์เจ็ดเก้า
เก้า
เออ
สอง
คืออยู่เด้
เจ็ดเก้า
มือนั่นได้ตัวนี้แหละแต่ว่ามันสามมันมันศูนย์
อืม
จับ
ศูนย์เจ็ดเก้าแปดเจ็ดเก้าโอ้ยหนูซูมกันเด้อพี่น้อง
คืออยู่เออ
อืมก็คือ
พอได้ไปไปสัมผัสน้ำมือนั่นมาแล้ว
เดี๋ยวสิจะไปเบิ่งเลยค่ะ
ตัวเดียวกันเลย
กำลังเขียนว่าแล้ว วงกลมให้น้ำเนี่ยนี่นี่นี่อันนี้วงกลมอ่ะวงกลมตัวสีแดงเนี่ย
ตัวใดตัวใดมันสิออกเอาวงให้เพิ่น
นี่เออนี่
อืม
ว่าหยังครับบ่เป็นหยัง
สามอย่าง
อืม อ๋อมีรางความสิค่ะ
เออ
ข้อความ ความ
อ่านมือที่บ้านไม่ค่อยได้ดูมองเลยแล้ว
อืมภาษาของบอก
อ่านบ่ทัน
บ้าน การไม่ขาย
อ่านเอาแต่ตัวเลข
อ้าวมันนี่
เลี้ยวเราบ่พ่อเมาเนี่ย
เออเร็วเร็ว
อ่านเบิ่งกันน่ะ
เอาว่าเมาเอาวงกลมให้นะออกตัวใด
ใช่มันสิออกตัวใดบัดที่เนี่ยคือหลายตัวแท้
สามตัวก็
เอาตัวมันสิออกเด้อ
กับมืเลยพี่น้อง
ชื่อสามตัว มันก็ชื่อ ชื่อสอง
อืม
สองขัน
สามตัวเอาตัวนี้แม่นบ่
เออเออ
อืม
ตัวสองขัน สามตัว
อืม อืม ออกแท้ตัวเนี่ย
โอเค
โอเค
เออ
แท้
มันจังซี่นะ
ใส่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 เบิ่งนำกันได้เฮา
มัน แต่ว่าชี้หาเอา ชี้หาเอาเนาะ
อืมอันนี้ออกแท้บ่เนี่ย
เออเออ
อืม
โอเคแล้วก็ มันสิ
มันเบิ่งทีละซองเด้อค่ะ
บัดที่นี่เอาวางลงก่อนนะเบิ่งอันอันนี้ไม่ยังอันนี้ทั้งเทิงนี่
อันนี้ เพิ่งนี่มันจัน
โอ้วันจันทร์บ่นั่น
จันหน่อยหนึงไร ไรมือ
จันทร์อหยังนั่นเจ็ดสองเก้าหกบ่เลขศูนย์
เออสองเก้าหกก็ได้แต่ว่าหนึ่งสองสาม
อืมมันมีอยู่สี่ตัวแหม
ที่สองเก้าศูนย์
เออเจ็ดสองเก้าศูนย์บ่
เออมันพอมันพอ
อืม วันจันทร์บ่นั่น
ไอ้บอกอืมจัน
อื ม
จัน
มีหอดล่อล่อ ภาษาขอมที่ว่าตัวเลขพี่เด้อพี่น้องพี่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 
เบิ่งเอาตัวเลขยังไงตัวมันค่อยอ่านบ่ได้แล้วเขียนไว้
มียาซูม ตัวเลขคือตัวนี้ อะไรเนี่ย สามสามเจ็ดเก้าหรือศูนย์เจ็ดเก้า
สาม
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้า แล้วก็สามหกห้ามีสามเจ็ดเก้าสองเทียบ่พอเมา
เออ
ศูนย์เจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้าสามหกห้า
เออนี่มันทีทีมันที ทีมือเออทีมือ
เอา
ศูนย์เจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้าสามหกห้า ศูนย์เจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้าสามหกห้านะคะ ของพ่อเมาคนพิเศษเดี๋ยวนนทิยาจะลอกอันนั้นได้เมื่อเพิ่นเดี๋ยวสิลอกใส่กระดาษให้นะคะ
มันแม่นแท้บ่เดี๋ยวนี้มันจะออกบ่พ่อเมา
จักก็แต่ว่าอย่าสูบได้นะ
บ่
งวดที่ผ่านมานี่เขาสามศูนย์เด้อเพิ่นให้อ่ารวยให้สามศูนย์งวดนั่นให้นนทิยาหกหนึ่งสามมันออกสามหนึ่งนะคะ
ครับ
เพราะว่างวดมันหันเพิ่น
งวดนี้
เพิ่นเขียนให้มันก็ออกคือเก่าออกมาต่อกันทุกงวดเด้
สามเจ็ดเก้า
พ่อเมาให้นี่ออกทุกงวดเด้
สามหกห้านะคะ นะคะเดี๋ยวสิสรุปใส่กระดานให้นะคะ เป็นศูนย์เจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้าแล้วก็สามหกห้านะคะ ถ้าตัวภาษานั้นเขียนว่าออก อันนี้ไว้แต่ซื้อนมนะคะ
เออ
ซื้อนมนะคะ
เออ
ซื้อนมซื้อกับข้าวกินเด้อ
เออ
อันนี้สรุปใส่กระดาษให้ลายมือคุณ กับลายมือนนทิยาไปคนละอย่างเลยนะคะ
คนละอัน
อืม อันนี้มันจะสีออกว่าของเรื่องสี่
ลองเบิ่งใหม่กันนะ ลองเบิ่งใหม่กันนะ
ที่ศูนย์เจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้ากับสามหกห้านะครับ
อืมอืม อืม อืม อืม
ไปล้างแล้วก็เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้เงินไปซื้อเจียวว่าติ
ครับในถาดที่มีผลสรุปอีกครั้งหนึ่งครับ พ่อเมาคนพิเศษ ปล่อยมาให้แล้วงวดวันที่สิบหก กรกฎาคมหกเจ็ดนะครับเพิ่งไขมาสามชุดนะครับ ศูนย์เจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้า กับสามหกห้านะครับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางสื่อสารกินแปลงรัฐบาลก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในไทยคลิปนี้ขอจะตีเพียงสำนี้พบในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ